วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม สยามเทคมอบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงแก่ผู้สำเร็จการศึกษา โดยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรี มีผู้สำเร็จการศึกษาทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คน ตลอด ห้าสิบ ปีในฐานะสถานศึกษาด้านช่างอุตสาหกรรมแห่งแรกของประเทศ วิทยาลัยมุ่งพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาจนได้รับรางวัล อาทิ สถานศึกษารางวัลพระราชทาน รางวัลพระราชทาน รางวัลบรรณศาสตร์สมโภชด้านการสอนวิทยาศาสตร์และด้านคณิตศาสตร์ รางวัล Best Practice จากกระทรวงศึกษา และรางวัลการแข่งขัน World Skill วิทยาลัยทำความร่วมมือในการจัดการศึกษากับหน่วยงานสถานประกอบการทั้งในประเทศและต่างประเทศ อาทิ จัดการศึกษาระบบทวิภาคีไทยเยอรมัน ร่วมกับซีเมนเทคนิคอะคาเดมี่ประเทศเยอรมัน พัฒนาหลักสูตรการโรงแรมร่วมกับสถาบันบริหารจัดการธุรกิจการโรงแรมประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จัดหลักสูตรนำร่องเทคโนโลยีรถไฟฟ้าและรถไฟฟ้าความเร็วสูง ร่วมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์ พัฒนาหลักสูตรทางด้านเทคโนโลยีและสื่อดิจิทัล ส่งเสริมและทดสอบด้านภาษา โดยสถาบันภาษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์